โอเค เรารู้กันแล้วว่าโยคะหน้าคืออะไร เหตุผลอะไรทำไมเราต้องฝึกโยคะหน้า แล้ว how to ไปถึงตรงนั้น อีก็พาทุกคน warm up เพื่อให้ทุกคนเริ่มมีประสบการณ์กับการ warm up แล้วก็ feel ที่กล้ามเนื้อ คราวนี้เรามาสู่บทเรียนจริงจังหนึ่งท่า key ท่า core ท่าหลัก ที่จะสอนทุกคนแล้วมันเป็นท่าที่จี๊ดมากๆหนึ่งท่า ซึ่งมันจะแก้ปัญหาอะไร มันก็จะแก้ปัญหาในหลาย ๆ ส่วน แต่ส่วนหลักๆ คือร่องแก้มซึ่งเป็นปัญหาหนักใจของผู้หญิงเราทุกคนแน่นอน นั่นก็คือท่า Big O นั่นเองนะคะท่า Big O เดี๋ยวอีจะ ให้ instruction แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันเนี่ยอีขออนุญาตมองไปข้างๆนิดนึงเพราะว่าอีมีตั้งกระจกเพื่อที่จะเช็ค alignment แล้วก็ทำไปพร้อมกับทุกคน เพราะฉะนั้นสายตาอีอาจจะไม่ได้โฟกัส 100%ตรงที่กล้องตรงนี้ก็จะมีเอียงไปที่กระจกนิดนึงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยก็คือทุกคนเนี่ยอาจจะทำท่านี้ด้วยการนั่งหรือยืนก็ได้นะคะท่า Big O เป็นท่า key ท่า core ท่าจี๊ดใจสำคัญ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอีถึงเกริ่นแบบนั้น ท่านี้เราจะใช้กันทุกวัน แล้วก็จะใช้ตอนทาครีม เพราะฉะนั้น 1 วันเนี้ยเราก็ต้องทาครีมบนหน้าตอนเช้ากับก่อนนอนใช่ไหม ซึ่งทุกวันนี้เราทาครีมกันไง ปืดปืดปืดแล้วก็แปะแปะแปะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้หน้าเราพังหน้าเราย้วยยิ่งบางคนล้างหน้าด้วยหรือว่าแบบแฝลงงี้กด ปาดไปปาดมา ซึ่งจริงไม่ใช่การทาครีมหรือการฝึกท่า Big O ใน Face Yoga เนี่ยมันมีท่า